สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับดีวันนี้ Kawasaki Versys 650 นะครับ ลูกค้าเพิ่งออกจากศูนย์มาเลย เข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บ3ใบ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ทาง F2MOTO นะ ระบบล็อกสำหรับใบข้างนะครับ ระบบล็อกจะจับกับ rack โดยตรง นี่ มันจะมีแง่งตัวนี้จับกับ rack ได้โดยตรงเลยนะครับ ชุด rack จะเป็นสแตนเลส ถอดเข้าถอดออกง่ายมาก ใบข้างจะเป็นขนาดความจุอยู่ที่ 36 ลิตรนะครับ ดูใบข้างกันก่อน มี inner ให้ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะ สำหรับปี๊บข้างจะเปิดได้ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ใบท้ายจะเป็นขนาดความจุอยู่ที่ 45 ลิตร ใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มๆนะครับ หมวกวิบากหมวก touring ได้สบายเลยนะ ตัวกล่องจะมีเบาะพิงให้ด้วยนะ อันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ พวกปี๊บอลูมิเนียมพวกนี้ตัวล็อกกับ rack แนะนำให้ล็อกทิ้งไว้ตลอดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นระบบกดไว้กันไว้ กันเผื่อไปกระแทกแรงๆแล้วมันกระเด้งหลุดออกมาเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใบข้างนะ สำหรับ Versys จะไม่ต้องใช้ปี๊บหลบท่อนะครับ มันจะเป็นปี๊บ สองข้างนี้ขนาดเท่ากันนะ ตัวนี้จะเป็นลายดำล้วนนะ ชุด rack ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวด้านหน้าจะไปจับพักเท้า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบูทที่เข้าไปยึดรูด้านในนะครับ ตัวนี้อาจจะใส่ยากนิดนึง นี่ ตัวนี้ก็เก็บในโทนแบบดำเลยนะ รถดำปี๊บดำ ใช้ได้เลย สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้านะ ร้านมี2สาขานะครับ สาขา ศรีประวัติซอยถนนกาญจนาภิเษกซอยวัดศรีประวัตินะครับ อีกสาขาหนึ่งอยู่ปิ่นเกล้านะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้าแยกอรุณอมรินทร์นะ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ชุดปี๊บ3ใบ Versys ขอบคุณครับผม